สวัสดีค่ะมาพบกับช่องหมูเห็ดเป็ดไก่โกะค่ะ
เย้
มือใครมือใครมือใคร
จีนไงจีน
จีนอ่ะนู้นใครคะ ใครคะ
มอนค่ะ
อีกคนนึงคะ ได้ แล้วเรานะคะ ก็ห่างหายกันไปนานนะคะ กับช่อง YouTube ช่องนี้นะคะ ก็คือบรรยากาศตอนนี้เป็นบรรยากาศห้องแบบม.4/1เนาะโอ้ยสวย อันนี้เป็น เพื่อนเก่าๆของเรานั่นเอง
เอ้ยไปดูหลังห้องไปดูหลังห้องเราเพิ่งทำห้องเรียนสีขาวกันไป
ได้เดี๋ยวไปรีวิว
เฮ้ยเราก็ยังลงไม่ได้
ส้มโอไปรีวิวไหมคะ
ไป
อันนี้เฮ้ยเพื่อนเก่าน่าคุ้นนะคะ อยู่ในช่องเราค่อนข้างบ่อย นี่นะคะก็จะเป็นบอร์ดของห้องเรียนม.4/1ของเรานั่นเองค่ะ
On top of the world.
เย้ อันนี้จะเป็นครูสุชาดาสันกฤตนะคะ แล้วครูปรียาดาแสนขำ นี่อันนี้ทายใคร เออธนวัฒน์มากสิทธิ์นะคะ
อะไรนะ
ธนวัฒน์อันนี้เวียไอเวีย ก็แบบทุกอันนี้คนนี้ทุเรศมากทุกคน
ไหน
อันนี้คือหมาแบบว่า
เฮ้ยโก
แบบควายตัวหนึ่งอ่ะ
นี่ดูคนนี้ดูคนนี้ดูคนนี้นี่
อันนี้สวยมา
คนนี้ทุเรศ
ก
หัวใหญ่มาก
ไม่ได้คนนี้ทุเรศ
เพื่อนรับไม่ได้อ่ะ
อันนี้จะเป็นบอร์ดของฝ่ายการเรียนนะคะ ก็จะมีแบบอากิโกะนะคะ เป็นหัวหน้าฝ่ายค่ะ
หลุดธีมสุดๆนะ
นี่ไปดูฝ่ายกิจกรรมกันค่ะ
ดูของไฟกิจกรรม คนทำอยู่นี่สวยทั้งบอร์ดสวยทั้งหน้าตา
ทุกคนช่วยบอกทีอากิโกะกี่รูป
ลูกรักไฟกิจกรรมเลยแหละ
แล้วดู
มีทุกรูปเลยอ่ะ
คุมธีมคุมธีม
อันนี้ธีมอะไรวะถามจริง
ตีมาแล้ว ก็คือไอ้พออยากได้วินเทจแล้วก็แบบแต่ว่าเพื่อนอยากได้เจ้าหญิงก็เลยมารวมกันก็ได้
โอ้โห
อ่ะ
วินเทจก็วินเทจไหม
ประมาณนี้
ทุกคน
แล้วมึงดู
ความเข้ากันของวินเทจ
ก็สวยอ่ะก็วินเทจปะก็วินเทจอ่ะ
ท้องว่ะ
ไม่มึงคือมึงจะวินเทจแค่แบบ4 จุดไม่ได้ไง
นี่แล้วมันก็เป็นรูปหัวใจได้ไง
อันนี้เป็นหัวหน้าห้องของเรานั่นเองนะคะ สวัสดียูทูบเบอร์100 ล้านหน่อย
สุดยอดฮะสุดยอด
นี่ก็คือเป็นผักของครูต่ายนะคะ เจ๊เขียวอุ้ย
ของกู
เออของเจ๊เขียวนะคะ เขาบอกว่าเออให้ปลูกผักทุกคนเดี๋ยวเรากินให้ดู อร่อยมาก
อร่อยจัดนะ
อร่อยมากไม่ขมเลย
แก่มากประมาณ50 วันได้
อ่ะส้มโอลองชิมนะส้มโอลองชิม
โลเอาหน้าให้ดู
อร่อยมาก
โลไม่อยากขายดิ
สู้
ขมมากอ่ะ
หนูติดลิ้นยังเลยอ่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้เพื่อนทำอะไรอยู่ไม่รู้
อะไรนะคะ
อันนี้แบบว่ากำลังเขียนโปรแกรมอยู่หรือเปล่าคะ
วิศวกร หมดกันเลย
ไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปแบบน้ำเรียกน้ำย่อยนะคะ ว่าพวกเราจะกลับมาโด่งดังกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่องหมูเห็ดเป็ดไก่ค่ะ บ๊ายบาย